สวัสดีค่ะ ทนายธรรมราชขอลั่นถึงผบ.ตร.ตรงๆงานนี้กระทบกรรชัยเต็มๆ ทนายธรรมราชฝากข้อความถึงผบ.ตร.กรณีหนุ่มกรรชัยบอกในรายการโหนกระแสว่านาฬิกาที่ยึดบอสพอลไปนั้นเป็นของปลอม ทนายธรรมราชได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสในประเด็นที่มีการบอกว่านาฬิกาบอสพอลที่ถูกยึดไปนั้นเป็นของปลอมระบุว่าขอกราบเรียนท่านผบ.ตร.ว่าท่านครับพิธีกรรายการโหนกระแสก็ได้ออกมาบอกผ่านสื่อด้วยนะครับว่าตำรวจไปยึดนาฬิกาปลอมของบอสมานะครับเขาว่าดูจากสายตาเขาประเมินได้เลยว่าเป็นของปลอมกรณีดังกล่าวนั้นเป็นการด้อยค่าการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือไม่ผมในฐานะประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งผมก็ขอเสนอความเห็นว่าสื่อควรรับผิดชอบต่อสังคมนะครับไม่ควรชี้นำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่อันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายทางคดีได้นะครับขอท่านได้โปรดพิจารณาด้วยครับขอบคุณที่นิวค่ะ